ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok มาให้ดูกัน เผื่อเพื่อนคนไหนชอบเราก็มาเล่นแน่นะครับ ผมว่าจะลองไปเล่นอยู่เหมือนกันฮะ นี่ครับเซิร์ฟชบา ออนไลน์ Ragnarok ออนไลน์ ในเว็บเขามีอะไรให้ดูบ้างครับ น่าจะมีพวก ข้อมูลเซิร์ฟเนี่ยครับ EXP คูณ5 Job คูณ5 ขอ item drop 3% คูณ3ครับ ประมาณนี้แหละ โอกาสคูณ2โอ้แสดงว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ดีเลย เห็นนะฮะน่าจะมี วันเปิดเซิร์ฟน่าจะยัง ไม่มีมั้งครับ มีระบบป้องกันบอทด้วย ป้องกันโปรแกรมช่วยเล่น ใหม่ล่าสุดด้วยฮะ ในหน้าเว็บกันนี่ครับ CHABA-RO ใครสนใจมาเล่นก็ ออกมาเล่นดูฮะ ผมว่าจะเล่นอยู่เหมือนกัน ใครเล่นก็ทักแชทมาเลยฮะ ใน Facebook ผมเลย ครับผมน่าจะ อันนี้นะฮะ นี่ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็ประมาณนี้เลย ใครชอบก็จัดมาฮะ ไปเจอกันครับผม